เปร่ง ไอ้เหี้ยแก้วแตก ไอ้เหี้ยแก้วหลอดใส่ฉี่แตกโอ้กลิ่นแม่งหึงอาจารย์แบบ ไอเด็กพวกเคียนี่มันเอาอีกแล้ว ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นนะฮะพี่อยู่ประมาณม.5 นะครับ เมื่อผ่านการแข่งขันโอลิมปิกระดับชาติมาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะคัดคนแค่ประมาณแบบว่า 40 กว่าคนปลายๆจาก100 คนที่ระดับชาตินะครับเพื่อไปให้ไปเข้าค่ายต่อที่สสวทนะครับเขาเรียกว่าค่ายคัดผู้แทนประเทศไอ้จังหวะนี้แหละครับที่น้องๆหลายคนสงสัยว่า ผมเคยเห็นข่าวไอ้นี่มันตัวแทนโอลิมปิกไปแข่งระดับโลกไอ้นี่มันแบบเป็นเด็กคณิตศาสตร์โอลิมปิกไปแข่งระดับโลกอะไรแบบนี้นะครับมันคือค่ายนี้แหละครับด้วยความที่ว่ามันเป็นค่ายที่จัดอยู่ที่กทมนั่นแปลว่าทุกคนก็จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปเข้าค่ายระยะเวลานานเกือบ1 เดือนเพราะฉะนั้นนะครับใครเป็นเด็กต่างจังหวัดนะเอ็งติดค่ายนี้นะเอ็งขนกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยคือเอ็งจะกลายเป็นเด็กกรุงเทพโดยปริยายบอกพ่อบอกแม่เลยลูกป้าแม่ ผมจะไปเป็นเด็กกรุงเทพจะไปเป็นเด็กสยามจะไปเป็นเด็กแบบว่าเดินเที่ยวกทมนะครับไปส่งผมด้วยนะ1 เดือน <laughs> อย่างแรกก่อนเลยนะครับก่อนที่ผมจะพาคุณเข้าไปในค่ายนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับพาคุณเข้าไปดูแผนที่นะครับอันนี้คือตึกที่เราเรียกว่าตึกสสวท นี่ เป็นตึกที่อยู่ในกรุงเทพเลยเว้ยการคัดเข้าค่ายผู้แทนประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวะคณิตศาสตร์นะครับฟิสิกส์เนี่ยก็เข้าที่ตึกนี้ทีนี้นะครับก่อนที่ผมจะพาคุณเข้าไปในค่ายของเรานะครับผมต้องขอพาคุณไปดูจุดยุทธศาสตร์ของตึกนี้ก่อนสสวทเนี่ยนะครับมันจะตั้งอยู่ที่เอกมัยไอตัวนี้ครับอันนี้คือสยามนะครับถ้าหากว่านี่คือสยามพารากอนเนี่ยนะครับผมขอวาดสยามเอาไว้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุฬานะครับ CU นะครับจุฬานะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒนะครับนะเราจะมีม.เกษตรนะครับพี่ขอเขียนว่า KU แล้วกันนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับค่ายสสวทของเราเนี่ยนะครับจะเรียนที่หลายที่นะครับจะเรียนที่ตึกสสวทเองก็ได้นะครับหรือบางวันนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่อยู่จากจุฬานะครับเขาก็อาจจะต้องไปเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหรือจะไปเรียนที่ม.เกษตรก็ได้นะครับแล้วแต่วันว่าเราจะถูกส่งไปเรียนที่ไหนแต่ที่แน่ๆคือสถานที่ที่มึงต้องนอนคือมึงต้องนอนตึกนี้นะครับมึงต้องอยู่ตึกนี้เป็นเดือนเนื่องจากว่ามันอยู่ในเมืองใช่ไหมครับในกทมเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแน่นอนครับรถไฟฟ้าถูกไหม เนี่ยฮะรถไฟฟ้าเดินทางผ่านหลายพื้นที่นะครับมันก็จะมีแหล่งอารยธรรมหลายอย่างนะครับแบบเอ้ยวันนี้ไปทำแลบที่จุฬาเหนื่อยจังเลยเว้ยเอ้ยสยามอยู่ใกล้ๆเรียนเสร็จแล้วไปเดินสยามสักหน่อยดีกว่านึกออกไหมครับใช้ชีวิตแบบเด็กกรุงเทพแบบ แบบคูลๆชิคๆอ่ะนึกออกไหมเรียนเสร็จไปสยามนะฮะเราไปสยามก็แบบก็กลับมาที่สสวทตอนกลางคืนแล้วค่อยอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดในอุดมคติครับวันแรกนะครับนั่งรถป้ากับแม่เข้าไปในเมืองนะครับก็คือจากโคราชอ่ะเดินทางจากโคราชนะครับเข้าไปที่กทมพอไปถึงเนี่ยนะครับเองต้องคิดภาพไปกระเป๋าเองเนี่ยจะพลุงพลังใช่ไหมทางค่ายเนี่ยนะครับเขาก็ทำการจัดห้องให้แล้วนะครับในค่ายเนี่ยมีเด็กอยู่48 คนเป็นคนที่ถูกคัดมาจากทั่วประเทศวิธีการที่เขาจะจัดห้องให้นะครับคือ random ไอสัตว์น้องครับมันคือการ random ไปถึงนะพี่พนักงานบอกอ้าวน้องน้องมาจากโรงเรียนอะไรคะอ๋อมาจากราชสีมาวิทยาลัยครับอ๋อเด็กโคราชแล้วเนี่ยโอ้มา นะไม่เคยมาสสวทใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะบอกให้นะน้องเห็นตึกใหญ่ๆตรงนั้นไหม อ๋อเห็นครับเห็น เออนี่นะตึกเนี้ยจะเป็นตึกที่น้องต้องใช้นอนครับคือทั้งตึกนั้นนะเป็นหอพักให้เด็กในค่ายไปนอนโดยเฉพาะเลยครับหนึ่งห้องเนี่ยจะนอนได้4คนนะคะน้องพี่ได้ทำการสุ่ม roommate ให้น้องแล้วนะคะก็เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยก็คงจะได้เจอเขาเลยพี่ก็เลยโอเคครับขอบคุณมากครับขนกระเป๋าขึ้นห้องไปปับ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 ไปถึงครับเปิดประตูห้องไอ้เหี้ย เชี่ยอันนี้มันเป็นหอพักที่น่ารักมากนะครับถึงแม้ว่าแวบแรกเนี่ยเปิดประตูเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นอายของค่ายรอดอ <laughs> เหมือนที่พักทหารยังไงไม่รู้1คนน่ะคือ1เตียงนะครับอันเนี้ยเตียงพี่แต่ละคนเนี่ยจะมีโต๊ะให้เลยนะครับใต้เตียงเนี่ยจะมีโต๊ะกับโคมไฟนะครับคือออกแบบมาให้มึงอ่านหนังสือทุกวันเผอิญว่าเพื่อนคนอื่นไอ้ roommate คนอื่นเนี่ยนะครับมันออกไปข้างนอกพอดีพี่ก็เลยไปละกูก็ไปยึดเตียงก็วางของจัดเตียงให้เรียบร้อยครับอ่ะโอเคคืนนี้กูจะนอนนี่นะครับกูยึดเตียงให้เรียบร้อยตั้งให้มันแบบว่าพอดีพองามนะครับสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงห้องข้างดังมันแบบเสียงเฮฮามากปุกปักปุกปักปุกปักห้องข้างคือมึงเล่นอะไรกันวะคือพี่ก็ไม่แน่ใจครับหาว่าเอ้ยใครวะนะครับปรากฏว่าเปิดเข้าไปครับ นะครับเป็นเสียงของเด็กแก๊งปักใต้นะครับห้องข้างๆเป็นเด็กแก๊งภาคใต้ครับน้องครับก็คือผู้แทนศูนย์จากมสงขลานครินทร์ศูนย์มอนะครับเขาก็อยู่ห้องข้างๆเลยนะครับแล้วเด็กปากใต้มันจัดปาร์ตี้กันข้างๆนะครับเขาแบบอ้าวหวัดดีหวัดดี หวัดดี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 เราชื่อเอมนะอันนี้เราจะเป็นห้องข้างๆกันเหมือนกับทำความรู้จักอ่ะเพราะว่ามึงจะอยู่กับเขาไปอีก1เดือนเว้ยแล้วห้องข้างๆพี่เนี่ยเด็กปากใต้นะครับน้องรู้ไหมว่าที่หนึ่งชีวะระดับชาติอ่ะปีพี่อ่ะนะครับคือเด็กปากใต้นี่แหละเนี่ยแม่งนอนอยู่ในห้องเลยคนนั้นนะครับเขาชื่อเคนนะครับเคนเป็นคนที่เก่งมากเป็นเด็กภาคใต้แล้วก็ที่หนึ่งประเทศไทยณปีนั้นเลยนะครับนะก็นอนอยู่ห้องข้างพี่ก็บอกเอาแล้วเว้ยกูนอนข้างคนเก่งดีมากนะครับเรา happy ชีวิตดีแน่นอนอันนี้ห้องพี่นะครับแล้วเนี้ย ห้องข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเด็กปากใต้ห้องต่อไปนะครับก็เป็นพวกเด็กเตรียมอุดมนะครับเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆกันคือเราก็ make friend กันนั่นแหละนะครับ say hi กันหมดพอพี่ไปแนะนำตัวกับห้องเด็กภาคใต้จากด้านข้างแล้วนะครับพี่ก็เลยแวบกลับมาที่ห้องตัวเองปรากฏว่ากลับมาเนี่ยนะครับ roommate พี่ก็กลับมาครบทุกคนเลยพี่ก็ต้องขอแนะนำตัวนะครับว่าห้องพี่นะครับนะมีอยู่4คนthis is me นะครับคือพี่นะครับคือพี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ม.5 นะครับเป็นม.5 กำลังจะขึ้นม.6 นะครับคนต่อมานะครับก็คือเป็นเด็กภาคเหนือชื่อว่าปอนนะครับส่วนเด็กอีก2คนนะครับเป็นรุ่นน้องที่น่ารักนะครับน้องคิมกับน้องอินช์นะครับเป็นอยู่ม.4 นะครับเนี่ยเด็กม.4 ด้วยความที่ว่าค่ายเนี่ยมันจัดช่วงปิดเทอมนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยกำลังจะแบบเลื่อนชั้นปีนะครับ อินช์กับคิมเนี่ยนะครับเป็นเด็กโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับเรามีเด็กสาธิตมช1คนเรามีเด็กมหิดลวิทยานุสรณ์2คนเรามีเด็กราชสีมากินเกียน1คนอยู่ในห้องด้วยกันครับวันแรกถือว่าเป็นวันที่ simple very easy นะครับตอนเช้าวันต่อมานะครับวันนี้นะเราจะเรียนหัวข้อความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตปกติเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่นะครับที่แกชื่อพี่เฟิร์นนะครับเขาจะคอยแจ้งตลอดว่าวันนี้เราต้องไปเรียนที่จุฬาหรือว่าวันนี้เราจะเรียนอยู่ที่สสวทนะครับวันแรกสุดเนี่ยถือว่าโชคดีครับอาจารย์จากจุฬาเนี่ยท่านเมตตานะครับคือท่านเดินทางมาสอนที่สสวทเลยนะครับอาจารย์เขาก็เดินทางมาเขาบอกวันนี้น้องๆทุกคนเข้าค่ายเดี๋ยวนะเราจะเรียนกันที่ตึกสสวทนี่แหละนะมันจะมีห้องประชุมอยู่ข้างบนนะบนหอพักเนี่ยชั้นสูงสุดเนี่ยจะมีห้องประชุมก็ขึ้นไปนะครับมันจะเป็นห้องเลคเชอร์ ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณห้องโรงเรียนธรรมดาในประเทศไทยนั่นแหละด้วยความที่กูเป็นเด็กจากโคราชคนเดียวศูนย์กูมีคนเดียวที่มานะครับเขาเรียกว่าเป็นเด็กติดเกาะนะครับเด็กลอยแพมานะครับคือศูนย์อื่นอย่างเช่นเด็กภาคใต้ไอเด็กภาคใต้มันมาเป็นกลุ่มมันก็นั่งเป็นแก๊งไอ้น้องอินกับน้องคิมสองคนเนี้ยนะครับมันก็ไปนั่งมหิดลวิทยานุสรณ์ของเขานะครับเด็กภาคเหนือก็ไปนั่งกับภาคเหนือกูก็ไปเดินนั่งอยู่ข้างหน้า <laughs> พี่ไปนั่งหน้าห้องนะครับไปนั่งหน้าห้องอ่ะพอถึงเวลานะครับอาจารย์ก็บอกว่าวันนี้อาจารย์ชื่ออาจารย์นี้นะอาจารย์มาจากจุฬานะครับให้น้องนึกถึงแบบอัลบัสดัมเบิลดอร์คืออารมณ์ประมาณแบบเป็นคนแก่แต่ว่าแก่แล้วขลังอ่ะแก่แล้วแบบมีพลังอ่ะนึกออกไหมครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายคาบแรกวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนเรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและก็ความหลากหลายคาบแรกแกเปิด powerpoint เลยเว้ยด้วยความที่ว่าแกเป็นคนที่ค่อนข้างจะโอสคูครับเปิด powerpoint มาสไลด์แรกไอ้เหี้ยสไลด์ฟ้าสไลด์แบบน้ำเงินอ่ะพี่ก็แบบอาจารย์พูดอะไรอ่ะคือทำไมจอโปรเจคเตอร์มันยังไม่เปิดจานครับจอโปรเจคเตอร์ยังไม่เปิดครับจานนึกว่าจอมันพัง blue screen ปรากฏว่ามองจอสไลด์อีกทีครับมองโปรเจคเตอร์ดีๆไอ้เหี้ยนั่นมันสไลด์แกนี่หว่ากูนึกว่าทีวีพัง แต่สไลด์แกเป็นอย่างนี้แกบอกนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกยุคหนึ่งแล้วกันนะนี่ยุคนี้คือ Paleozoic Era นะมันก็ประมาณ500ล้านกว่าปีมาแล้วนะครับ oh my goodness จังหวะนี้คือกูรู้แล้วว่าโอ้เชี่ย <laughs> น้องครับสไลด์สีฟ้าคือถ้าย้อนกลับไปได้คือกูจะเอา Ophthus กลับไปด้วยแล้วบอกตัวเองว่าแบบมึงใช้โค้ด aimmuno ลดด้วย100 บาทมันกันแสงสีฟ้าได้ <laughs> คือแกก็สอนเงี้ยนะครับพี่ก็แบบโอ้เชี่ยคือพี่ก็มองหน้าเพื่อนพี่หลายๆคนนะครับแต่ว่าแกสอนดีนะเว้ยแกสอนดีมากนะครับถ้าตั้งใจเรียนกับแกดีๆนะครับสไลด์ดีมากนะครับคือเรียนแล้วเข้าใจเมื่อถึงเวลานะครับแกก็เปิดสไลด์ไปเรื่อยนะครับสักพักหนึ่งเว้ยอยู่ดีๆแกก็นอกจากบรรยายปุ๊บแกก็อยากถามเด็กใช่ไหมเอาล่ะนักเรียนมีใครรู้ไหมว่าฟอสซิลตัวนี้ที่อยู่ในยุคนี้เนี่ยมันคือตัวอะไรน้องครับเป็นคำถามที่ยุค100 ล้านกว่าปีใครมันจะไปรู้วะแต่น้องครับ นี่คือค่ายสสวทนี่คือค่ายคัดตัวแทนประเทศครับน้องอย่าประมาทเด็ก40กว่าคนที่เขาคัดมาสักพักหนึ่งแกถามว่าอ้าวไม่มีใครตอบเลยเหรอฟอสซิลตัวนี้ชื่อว่าอะไรเร็วเข้าคือไม่มีใครรู้เป็นฟอสซิลที่ไม่เคยเรียนในค่ายมาก่อนสักพักหนึ่งครับเด็กภาคใต้คนหนึ่งครับยกมือขึ้นครับอ๋อ Anomalocaris ครับอาจารย์ทั้งค่ายแบบหันไปแบบเฮียโอ้ใช่แล้วครับฟอสซิลตัวนี้นะครับจะพบได้ในยุคนี้แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นี่นี่นี่ครับ เชี่ยนี่ครับเขาถึงบอกว่าอย่าประมาทเด็กค่ายสสวทคำถามบางอย่างที่คุณคิดว่ามันยากเกินไปอ่ะในค่ายนี้จะมีคนที่ทำได้เสมอ <laughs> ด้วยความที่เราคาดหวังนะครับหวังว่าอยากจะเห็นภาพบ้างนะครับนะอาจารย์แกก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนความแตกต่างของหอยกันนะนักเรียนนะอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนกันในค่ายคัดตัวแทนประเทศไอ้น้องเราเรียน subclass และเรียนลงไปถึงออเดอร์ครับน้องครับ <laughs> นี่คือหอยต่างๆในทะเลนะนักเรียนขอให้ทุกคนดูนะว่าหอย ตัวนี้นะเนี่ยมันมีเปลือกแบบนี้กูก็แบบโอ้เชี่ยกูเริ่มเห็นความตึงแล้วแล้วแบบว่ามันมีแบบนี้อีกประมาณ10กว่าสไลด์20สไลด์รออยู่อะแต่ละสไลด์มีประมาณ20ชื่อให้น้องท่อง Neogastropoda Actinomorpha นะครับออเดอร์เลยนะ Basommatophora กูแบบโอ้เชี่ยตั้งแต่วันแรกกูเริ่มเห็นแววแล้วว่าค่ายนี้แม่งเดือดแน่ๆอันนี้คือสิ่งที่ต้องสอบท้ายค่ายด้วยนะครับมึงต้องไปนั่งท่องมาตอนท้ายค่ายแบบวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับน้องคาบแรกแล้วกันเนาะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนก็คงจะสบายๆอยู่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เลิกคลาสเรียนได้พรุ่งนี้ไปเจอกันที่จุฬานะอาจารย์ได้มาสอนที่นี่อีกแล้วนะวันนี้มาแค่วันแรกจบคาบไปก็คือถึงตอนเย็นครับกลับไปนะครับเราเรียนกันตั้งแต่ 8:30 ถึง 4:30 นะครับเรียนมาละ8ชั่วโมงครับเนื้อหาหนักประมาณนี้ทั้งวันกลับไปถึงทุกคนก็ไม่ได้กลัวเนื้อหาครับกลับไปก็ต่างคนก็ต่างอ่านครับโดยเฉพาะน้องคิมกับน้องอินเนี่ยเด็กใหม่ไฟแรงมาถึงปุ๊บหยิบชีตมาอ่านเลย4คนนี้อยู่ในห้องเป็น roommate กันนะครับเราไม่ได้อ่านแบบแข่งกันนะคือเรารู้ว่าในค่ายเนี้ยมันแข่งกันคัดตัวแทนประเทศก็จริงเว้ยแต่คือเราไม่ได้แบบว่ามี mindset ได้ว่ากูจะต้องแบบกีดกันกันอะไรแบบนี้นะครับพี่มีอะไรพี่ก็ถามไอ้ปอนหรือน้องคิมน้องอินช์มีอะไรก็ถามพี่นึกออกไหมครับคือช่วยกันเรียนเช้าวันรุ่งขึ้นนะพี่เฟิร์นนะครับพี่เฟิร์นก็คือพี่เจ้าหน้าที่สสวทนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันที่จุฬากันนะคะเด็กๆไปขึ้นรถบัสนะลูกนะเราก็ตื่นเช้ากันหน่อยนะครับแล้วก็ไปเดินทางไปที่จุฬานะครับปรากฏว่าไปถึงนะครับขึ้นรถบัสปุ๊บเช็คจำนวนคนครับ41 42 43 44 44ครบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟิร์นครับเดี๋ยวก่อนทำไมค่ายมี44อะครับเมื่อวานมี48คนไม่ใช่เหรออ๋อ เมื่อวานน่ะหลังจากเรียนคาบแรกไปน่ะหลังจากที่มี คนที่พูดว่า Anomalocaris มีเด็กค่ายสสวท4คนมาติดต่อพี่ขอสละค่ายทันที <laughs> คือไปเลยกูไม่เข้าแล้วพี่ก็เลยไปนั่งคุยกับเด็กปากใต้ซึ่งคนที่ตอบ Anomalocaris เป็นรุ่นพี่นะครับเขาอยู่ม.6 พี่อยู่ม.5 นะครับพี่ก็เลยไปถามครับพี่ใช่คนที่ตอบ Anomalocaris เมื่อวานใช่ไหมครับเออใช่แล้วน้องพี่เองพี่รู้ไหมพี่ทำเด็กออกค่ายไป4คนพี่ทำเพื่อนหายไป4คนเฮ้ยพี่ไม่รู้อาจารย์ถามพี่ก็ตอบ <laughs> วันแรกหายไป4คนไปถึงจุฬาเนี่ยนะครับมันจะมีตึกนะครับมันจะมีตึกใหญ่ๆตึกหนึ่งสูงๆนะครับเขาเรียกว่าตึกอาคารมหามกุฏนะฮะเป็นตึกที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ยนะครับเขาจะใช้เรียนทฤษฎีนะครับแล้วก็เรียนทำแลบภาพนี้นะครับคือสภาพห้องเรียนของเรานะครับก็จะมีอาจารย์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมาส่วนใหญ่คือคนที่มีเพื่อนเขาก็จะนั่งด้วยกันนะครับนะเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยครับเด็กมหิดลวิทยานุสรณ์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบนั่งกับแก๊งเขาอะไรเงี้ยครับช่วงแรกของค่ายเนี่ยจะต่างคนต่างนั่งนะครับพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยไปเข้ากับเด็กภาคใต้เนี่ยเข้าได้สบายเลยนะครับก็เลยไปนั่งกับแก๊งภาคใต้นะครับอาจารย์ก็มาแล้วก็บอกว่าอ้าวสวัสดีนะนักเรียนสวัสดีวันที่2นะครับ วันนี้เนี่ยค่ายของเราเนี่ยจะทำการทำแลบนะเมื่อวานเราเรียนทฤษฎีมาแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราจะพาผ่าสัตว์กันนะสัตว์ที่เราจะให้น้องๆเรียนในวันนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์ปีกนะครับเราได้เตรียมไก่และเป็ดมาให้น้องๆได้ผ่ากันเหมือนเรียนผ่าอาจารย์ใหญ่คณะแพทย์นะครับแต่ว่าอาจารย์ใหญ่ของเราในวันนี้คือไก่แล้วก็เป็ดเขาก็จับกลุ่มมาให้นะครับพี่ก็ไปอยู่กลุ่มกับเด็กศูนย์เทพศิรินทร์นะครับมีเด็กเตรียมนะครับแล้วก็มีเด็กภาคใต้ครับก็ปนๆกันนะครับมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะอาจารย์ก็บอกว่าแลบวันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าเราจะทำการผ่าทางเดินอาหารของไก่ต้องผ่ามาตั้งแต่หลอดอาหารแล้วก็ลากลำไส้ยาวมาเลยนะอาจารย์ก็บอกว่าระวังบอมนะนักเรียนกูแบบงงอะไรวะ อะไรอะไรระวังบอม อาจารย์ก็หยิบไก่มาให้ในค่ายครับเอาไก่มาวางโป๊กนะครับเป็นไก่ตัวใหญ่ๆนะครับนะหลักการคือมึงต้องเอาลำไส้อะดึงออกมา แล้วก็เอาลำไส้เนี่ยนะครับไปเรียงวางเป็นแบบเป็นเส้นยาวๆนะครับทำให้มันสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ พี่ก็อ๋อวางไงก็วางงั้นกูก็ผ่าลำไส้ไก่ไปครับอาจารย์ก็เดินผ่านมาอ้าวผ่ากล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้วนี่ไปลำไส้ลำไส้ไปเลยไปเลย ค่อยๆผ่าลำไส้ไปครับผ่าปรึบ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 คมมีดไอ้เหี้ยคมมีดสักพักหนึ่งครับอาจารย์บอกว่านี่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 น้องเรียนฟังนะเนี่ยมันจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่แถวๆลำไส้ส่วนท้ายๆของไก่เนี่ยนะไปผ่าเอาต่อมนี้มาให้หน่อยนะได้ครับกูก็ผ่ากรีดเลยผ่ากรีดปรึดอาจารย์แม่งหน้าเสียเลย อาจารย์เนี่ยบอก นักเรียน ครับอาจารย์ นักเรียนผ่าอะไรก็ผ่าต่อมน้ำเหลืองไงอาจารย์อยู่นี่ไงไอ้เหี้ยนักเรียน น้ำมันลำไส้ใหญ่ ผ่าลำไส้ใหญ่ปรึด นี่ครับ The bomb The bomb ที่อาจารย์เตือนครับปรึดออกมาสีเขียวๆปรึกกลิ่นนี่แบบ อู้แบบอือหือทั้งกลุ่มพี่มองมาแบบมองมาที่พี่อ่ะแบบกูเป็นคนทำ The bomb แตก แล้วกลิ่นนี่คือแบบโอ้โห มันเหมือนของคนเลยอ่ะคือแบบ เออเออเออทำไงครับอาจารย์ทำไงครับอาจารย์กลิ่นมันหมดแล้วเอาไปเอาทิชชู่มาอาจารย์บอกไปเอาทิชชู่มาไปเอาทิชชู่มาเช็ดเช็ดเช็ดเหมือนเช็ดตูดเด็กอ่ะคือมึงก็เอาทิชชู่ไปป้ายป้ายปรึบปรึบปรึบไอ้เหี้ยแล้วพอดึงทิชชู่ออกมาปรึบโอ้โห อันนี้คือพลังอำนาจครับน้องครับ พลังอำนาจที่มึงเดินไปหาใคร ทุกคนก็เดินหนีมึงหมดอาจารย์บอกไปมึงรีบเอาทิชชู่ไปทิ้งไปนักเรียนเอาทิชชู่ไปทิ้งนี่คือมหากาพย์ขี้ไก่เต็มเต็มทิชชู่ครับก็เลยเอาไปเอาไปเอาไปทิ้ง <laughs> God damn แต่ก็แลบนั่นแหละครับเป็นแลบที่ทำให้หลายคนรู้จักพี่ในค่ายนะครับไอ้เฮียนี่ใช่ไหมที่แม่งทำไส้ไก่แตกอ่ะคราวนี้นะครับอาจารย์บอกว่าอ่ะเดี๋ยวนักเรียนก็กลับไป เตรียมตัวนะไปพักผ่อนกินข้าวเรียบร้อยเพราะว่าตอนบ่ายมีอีกแลบหนึ่งนะครับพี่ก็บอกว่าโอ้โห ยังมีอีกแลบหนึ่งอย่างนั้นเหรอกลับมาที่ห้องเดิมนี่แหละนะครับอาจารย์ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าเมื่อเช้านี้มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นนะอาจารย์ก็ถือว่าไม่ได้อยากให้มันเกิดหรอกนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยก็ต้องเป็นแลบที่ระวังเหมือนกันบ่ายวันนี้เราจะเรียนเรื่องสรีรวิทยาการทำงานของไตเด็กค่ายฟังก็แบบอ๋อคงจะแบบไปนั่งดูเรื่องของหลักการทำงานไปเรียนทฤษฎีว่าตับไตมันดูดน้ำกลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์บอกว่าไม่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 นี่ไม่ใช่ทฤษฎีนี่คือภาคปฏิบัติเอาละเดี๋ยวเราจะขอจิตอาสา หาตัวแทนกลุ่มนะจะให้คนกลุ่มนี้นะไปนั่งกินเกลือนะครับกินน้ำกลั่นแล้วก็ไปกินโค้กนะแล้วก็มาวัดกันว่าใครฉี่ออกเยอะกว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากกินอะไรก็ไปเลือกกินเป็นตัวแทนกลุ่มไปฉี่มาด้วยแล้วเก็บฉี่มาให้เพื่อนด้วยเพื่อวัดความเข้มข้นของฉี่พี่ก็แบบมองหน้าเพื่อนพี่แบบโอ้ เอาละคือกูไม่กล้าแล้วกูไม่กล้าอาสาที่จะเป็นคนไปฉี่แล้วเพราะว่ากูแม่งเพิ่งทำขี้ไก่แตกเมื่อเช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกูไม่ทำแน่ในตัวแทนกลุ่มนะครับก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับนะรุ่นพี่คนนี้ชื่อว่าพี่แคนนะครับเป็นเด็กสวนกุหลาบรังสิตนะครับนะแกก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปฉี่ให้เองน้องไม่ต้องห่วงนะอ่ะระหว่างที่พี่แคนไปฉี่นะครับพี่ก็ได้ไปเจอกับบักบอลนะครับบักบอลเนี่ยบอลเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนที่ดีนะครับสักพักหนึ่งครับพี่กับบอลเนี่ยไม่รู้คุยอะไรกันนะครับอ๋อระหว่างรอพี่แคนไปฉี่นะเรามาซ้อมกันไหมมันจะมีหลอดทดลองนะครับหลอด2หลอดใหญ่ๆนะครับเวลาเราจะกรองฉี่ตวงฉี่เนี่ยเราก็ต้องเทหลอดลงแบบนี้เทแบบนี้เทแบบนี้ครับพี่ก็อ๋อ เออดีดีอันนี้ผ่านอันนี้ผ่านนะครับสักพักหนึ่งครับไอบอลแม่งไม่รู้ชงทำไปทำมาครับบอลบอกว่าเฮ้ยเอ็มมึงรู้จักอันนี้ปะวะบาร์เทนเดอร์ทำไมวะนี่เว้ยมันมีวิธีเทคนิคอย่างนี้เนี่ยรึบนี่เห็นไหมเนี่ยบาร์เทนเดอร์ปึ๊บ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 นี่แล้วก็แบบมันจะมีลีลานะเว้ยเทคนิคเด็กเชียร์เบียร์รู้เปล่าเทคนิคเด็กเชียร์เบียร์ใหม่ครับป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 ับนะครับเนี่ยตอนนี้ฉี่ยังไม่มามันซ้อมกับแก้วเปล่าอยู่ปึ๊บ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 เรียบร้อยก็พี่แคนก็กลับมาพอดีนะครับพี่ก็บอกว่าใครจะเป็นคนตวงฉี่ไอ้บอลแม่งอาสาอย่างไวผมเองมาฉี่พี่แคนมาโอ้โหฉี่มาแบบเป็นถ้วยอะแบบโอ้เมื่อเช้าเจอขี้ไก่ตอนบ่ายเจอฉี่คนโอ้โห บอลมันก็จะแบบว่าแต่ไม่ต้องห่วงนะเอมไม่ต้องห่วงมึงคิดว่ากูจะทำหกใช่ไหมล่ะไม่ต้องห่วงนะเพื่อนไอ้ที่กูลองไปตะเกียมันแค่ทฤษฎีเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวกูจะเทแบบธรรมดานะครับเทแบบธรรมดาไอ้บอลมันรู้ตัวบอลมันรู้ตัวว่ามันห้ามทำหกไอ้บอลก็หยิบขวดมาครับนั่งค่อยๆกรองครับกรองปรึ๊บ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 เฮ้ยไอ้บอลเด็กเชียร์เบียร์มึงเข้าใจไหมว่าสีของฉี่อ่ะมันเหมือนสีของเบียร์คือสีเบียร์เลยมีฟองด้วยโอ้ปรึ๊บปรึ๊บนะครับเพื่อนก็แบบโอ้บอลเหมือนเด็กเชียร์เบียร์เลยนะบอลนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้บอลเคลิ้มหรืออะไรเริ่มปรึ๊บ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 ไม่รู้มันซ่ายังไงเพื่อนแม่งเชียร์ปั่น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 เฮ้ยปรึ๊บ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  ทุกคนแบบ มันไม่ใช่แค่หกไอ้เหี้ยปรึ๊บเปร่ง ไอ้เหี้ยแก้วแตก ไอ้เหี้ยแก้วหลอดใส่ฉี่แตกโอ้เปร่ง ละเลงฉี่แม่งเต็มโต๊ะกลิ่นแม่งหึงอาจารย์แบบ ไอเด็กพวกเด็กเหี้ยนี่มันเอาอีกแล้ว <laughs> มึงเอาอีกแล้วใช่ไหม โอ้ไปรอบนี้ไปเอาผ้ามา รอบนี้มึงไปเอาผ้ามา พี่ได้เก็บรูปของหายนะรูปนั้นเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้คือสภาพหลังเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับก็คือโต๊ะแห้งแล้วแหละนะครับแต่ไอ้แค่หลอดเนี่ยโอ้โห ฉี่แม่งท่วมโต๊ะคือแบบโอ้นะก็เป็นแบบวีรกรรมนะครับคือวันนั้นอะแม่งเหม็นมากๆเหม็นเหี้ยๆเหม็นจัดๆนั่นแหละฮะ วันแจ้งเกิดนะครับเขาเรียกว่าวันแจ้งเกิดครับ Born to be ครับทางค่ายรู้จักกลุ่มกูหมดเลยเราก็กลับมาที่ห้องพักของเราวันที่2นะครับวันนั้นพี่เหนื่อยมากนะครับ 4-5 ทุ่มกูก็นอนแล้วนะครับตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับปกตินะครับสสวทเนี่ยจะมีข้าวเช้าให้คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะสั่งกินเองตอนเช้าหรือว่าจะไปกินกับที่ค่ายจัดให้นะครับอันนี้คืออาคารที่มึงเอาไว้ใช้นอนตึกหอพักสสวททุกตึกมันเชื่อมถึงกันอาคารเรียนของเราครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คืออาคารเรียนของเราแล้วก็สุดท้ายนะครับอันเนี้ยคืออาคารที่จะต้องไปรับข้าวเช้าครับวันนี้นะครับอาจารย์จากม.เกษตรเนี่ยเขาก็จะมาสอนที่ตึกอาคารนี้นะครับพี่ก็อาบน้ำไปเรียนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะครับเพื่อนๆในค่ายก็กล่าวขานกันมาบอกว่าเฮ้ยมึงระวังนะเว้ยนะครับเพื่อนเด็กภาคใต้ก็มาเตือนครับว่าคาบที่เราจะเรียนกันเนี่ยมันเป็นคาบที่กล่าวขานในตำนานในค่ายว่าเดือดมากเลยนะเพื่อนพี่ก็แบบ จะเดือดยังไงวะเพื่อนมันคือวิชา biostatistics อ่ะว่าไปครับกูไม่ฟังคำเพื่อนกูเพราะกูคิดว่ามันคือค่ายชีวะแบบเบเบนะครับเข้าไปถึงเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มานั่งรอแล้วนะครับเป็นอาจารย์ที่เด็กค่ายเนี่ยจำได้ทุกปีแค่ได้ยินชื่ออาจารย์คนนี้ก็ขนลุกไปถึงสายไขสันหลังครับนะอาจารย์ชื่ออาจารย์ลี่ลีนะครับจากม.เกษตรนะครับสอนวิชาชีวสถิตินะครับ biostatistics นะครับแกก็แจกชีตนักเรียนรับชีตไปนะเปิดชีตมาครับ holy shit ไอ้เหี้ย พี่มองหาความเป็นชีวะอยู่ในชีตอะเปิดหน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4เปิดไปจนถึงหน้าสุดท้ายอะกูไม่เจออันไหนที่มันเป็นชีวะเลยเว้ยคือมันไม่มีความเป็นชีวะเลยมันคือสถิติคณิตศาสตร์เพื่อการวิจัยมันเป็นสถิติระดับที่ว่าใช้ทั้งแคลคูลัสใช้แบบสถิติแบบเดือดดาลอะกูรับชีตมานะเว้ยกูวิ่งออกไปนอกห้องเพื่อไปดูว่ากูเข้าถูกห้องเปล่ากูคิดว่าแบบอันนี้กูเข้าผิดห้องนึกว่าห้องอบรมวิชาคณิตศาสตร์โอลิมปิกไอ้สัตว์คือชีตมันคณิตศาสตร์จ๋ามากครับอันนี้คือชีตเรียนพี่ก็แบบถ่ายรูปเก็บไว้ในตราตรึงแล้วพี่ก็แบบเก็บไว้ถามตัวเองว่าแบบ อันนี้มันค่ายอะไรวะนี่ค่ายชีวะจริงเหรอวะเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะนักเรียนมันก็เหมือนสถิติม.ปลายนั่นแหละค่ะนะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเริ่มให้นะเนี่ยแกก็เริ่มสอนครับมา ค่าเฉลี่ยมัธยฐานการกระจายตัวไปเรื่อยๆครับมึงเริ่มเรียนไปอ่ะมึงจะเริ่มรู้สึกแบบว่าจดไปแต่แบบสมองแม่งแบบโหลดไม่ทันนะจากกราฟการกระจายแจกแจงความถี่เนี่ยนะคะก็เดี๋ยววิชานี้เนี่ยต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะน้องเห็นขอบตรงนี้ไหมเนี่ยอันนี้เครื่องคิดเลขคือมึงต้องใช้เพราะว่ามันจะมีบางข้อเว้ยที่แบบ integrate พื้นที่ใต้กราฟอ่ะพี่อยู่ม.5 แคลคูลัสเคยแตะมาบ้างมีพื้นฐานมาพี่หันกลับไปมองน้องม.4 ครับเขายังไม่เคยเรียนแคลคูลัสไงแต่ก็นั่นแหละครับนี่คือค่ายสสวทครับมันจะมีน้องม.4 อย่างเช่นไออินเด็กมัธยมวิทยาศาสตร์นะไอพวกเนี้ยคือเรียนแคลคูลัสมาจบแล้วมันพร้อมสบายพวกเนี้ยแบบโอ้นี่คือนิยามของคำว่า genius สินะเดี๋ยวอาจารย์จะพาทำโจทย์ทีละข้อนะคะอ่ะลองหาพื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ดูสิคะลองกดเครื่องคิดเลข integrate สมการนี้ดูสิคะพี่ก็แบบอ่ะลองกด integrate ดูคือจะบอกว่าไอ้เครื่องคิดเลขอะเครื่องคิดเลขที่กูใช้อะคือเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ตัวแบบแพงๆนะแพงเลยนะขนาดเครื่องคิดเลขที่แรงโคตรๆอ่ะยังใช้เวลา integrate 10 วินาทีอ่ะคือกูรอแป๊บนึงอ่ะรอกว่าผลมันจะออกอ่ะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าต้องใช้เครื่องคิดเลขให้เป็นเนาะเพราะว่าถ้าจะมานั่ง integrate เองเนี่ยฝันได้แต่ฝันกับฝันนะคะขนาดเครื่องคิดเลขยังใช้เวลา10 วิเลยเพราะเนี่ยโจทย์ท้ายคาบเราเนี่ยหยิบเครื่องคิดเลขเข้ามาด้วยนะคะก็อาจารย์ลิลีแกก็เซอร์ไพรส์เรานะครับเต็มที่นะครับเต็มที่เต็มรือเย็นวันนั้นนะครับกลับมาครับปอนเนี่ยเริ่มหน้าตึงแล้วแบบวิชาอะไรวะเนี่ยอินกับคิมก็บอกว่า วิชาอะไรวะเนี่ยแต่มึงเรียนแคลแล้วไอ้ <laughs> อินไอ้คิมมึงไม่ต้องมึงเรียนแคลแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นมานะครับมันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จบวิชา Biostatistics นะครับเพื่อนในค่ายนะครับก็ได้ล่ำลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็นไงวิชา Biostat นะครับพี่ก็บอกว่าอ๋อ มันก็พอดีอยู่เพื่อนอ๋ออย่างนั้นเหรอนี่ วิชาต่อไปนะวันนี้นะคือวิชาที่เรียกว่า problem solving in plant โอ้ยอยู่ค่ายมาตั้งนานไม่ได้เรียนพืชกูจะได้เรียนพืชแล้วกูอยู่กับวิชาคณิตศาสตร์อะไรเนี่ยคืออย่างน้อยกูจะได้กลับมาเรียนชีวะสักทีแต่เพื่อนพี่ก็บอกเตือนว่ามึงคิดว่าวิชา Biostat เมื่อวานยากแล้วใช่ไหมเพื่อน problem solving in plant ยากกว่า ก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาจากจุฬานะครับเอาล่ะนะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะก็ได้ข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรียนวิชา Biostat จากอาจารย์ลิลีไปแล้วเนี่ยเป็นไงคะไหวไหมก็ครึ่งทางค่ายแล้วเนาะเกือบจบค่ายแล้วในวันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนวิชา problem solving in plant นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจกชีตเลยแล้วกันนะครับพี่ก็อ่ะ ได้เวลาเรียนพืชแล้วเว้ยเปิดชีต What the fuck is this? <laughs> อารมณ์เดียวกันกับไอ้วิชา biostat เลย วิชาอะไรวะเนี่ย ไหนพืช พืชอยู่ไหนก่อน สิ่งที่พี่เจอนะ เนี่ย problem solving in plant ครับ ชีตเรียนนะครับ เขาจะประเดิมมาด้วยแบบนี้ครับ อ่ะ โอเคค่ะนักเรียนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการที่เราทำ Western blot Southern blot นะครับแล้วก็ผลงานวิจัยออกมานะคะเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีwild type mutation แล้วก็มีการ run gel electrophoresis นะคะก็เดี๋ยวเรียนรู้กันไป พี่ก็แบบ อีหยังวะ คือแบบวิชาเนี้ยนะครับเป็นวิชาที่มองไม่เห็นคำว่าพืช I don't see a plant บอกเลยว่า ยากอันดับเกือบจะที่สุดคือเขาบอกว่าปีล่าสุดเนี่ยมียากกว่า problem solving นะครับ แต่ปีพี่อ่ะคือวิชานี้เนี่ยข้อสอบท้ายค่ายก็เป็นเงี้ยคือก็จะให้อย่างเงี้ยมาแล้วก็แบบว่าจงวิเคราะห์ผลงานวิจัยว่าแบบเขาจะสื่ออะไร ผลงานวิจัยต้องการจะบอกอะไรกับเราอะไรแบบเนี้ยนะครับนะช่วงท้ายๆนะฮะช่วงท้ายๆของค่ายเนี่ยนะครับมันจะมีช่วง session หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า session พี่มาเยี่ยมเยียนน้อง มันจะเป็นวันที่รุ่นพี่ตัวแทนประเทศนะครับปีก่อนๆเนี่ยนะครับเขาก็จะกลับมาหาน้องๆที่ค่ายนี้แหละนะครับนี่สามคนได้เป็น IBO คนกลางนะครับ คือพี่เพสนะครับ เป็นเหรียญทองระดับโลกอะไรเงี้ยนะครับนะ เป็นไอดอลพี่เลยเว้ย พี่เคยเจอแต่แบบเจอตามกลุ่มชีวะมปลายอ่ะ เจอตามกลุ่มแบบ forum แต่เราไม่เคยเจอตัวจริงเขาเลยเว้ย วันเนี้ยเขามาหาพี่ที่ห้องเรียนที่จุฬานะครับ พี่ก็เลยไปขอไปถ่ายรูปหน่อยแล้วตอนเย็นเนี่ยเขาก็แวะมาที่หอพักด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะแบบมานั่งแบบเข้าทีละห้องเลยเขาเรียกว่าคืนแห่งการพบปะไอดอลนะครับ แล้วให้น้องๆทุกคนถามพี่เพชรนะเว้ยวันนั้นนะเขาเข้ามาที่ห้องพี่เว้ยเขาหยิบสมุดบันทึกเป็นสมุดจดสรุปชีวะของเขาอะเขาบอกว่าเนี่ยเอมนี่คือสรุปของพี่ที่พี่ใช้ มันเป็นสมุดเล่มที่ขลังมาก น้องดูวิธีการจดของตัวแทนประเทศชีวะครับ อันนี้คือสรุปเรื่องแมลงนะครับ แล้วแบบพี่ประทับใจตรงที่ว่ามันเป็นสรุปหนังสือเขียนมือทั้งเล่ม มันไม่ใช่มีแค่หน้านี้นะน้องครับ มันบันทึกการเดินทางไปแข่งโอลิมปิกระดับโลกด้วยนะครับ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ หนังสือของเหรียญทองชีวะโอลิมปิกโลกเว้ย คนที่ดูคลิปใน YouTube นะครับ พี่เพชรเคยสแกนหนังสือเล่มนี้นะครับทำเป็น PDF ไว้อยู่ แล้วก็เคยทำแจกแล้วด้วยนะครับ น้องสามารถไปตามได้ใน description ของคลิปนี้นะ ก่อนวันสอบพี่ได้ไปเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาชื่อว่าพี่สกอตนะครับ พี่สกอตเนี่ยแกเป็นเด็กเทพศิรินนะครับ แกเป็นเด็กค่ายเก่า คือแกเคยเข้าสสวทปีก่อนมาแล้ว แล้วแกก็วนมาเว้ย คือพี่แกก็บอกเลยว่าปีนี้พี่ตั้งใจจะเอาผู้แทนประเทศนะ คือสุดท้ายเรารู้ว่าเด็กสสวทเนี่ยเป้าหมายเราอ่ะมันก็ไปทางเดียวกันนั่นแหละ คือจะเอาตัวแทนประเทศ แต่พี่สกอตอ่ะเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่พี่เห็นแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่พี่ว้าวมาก คือเขาบอกว่าเฮ้ยเอ็มเอ็มไม่เข้าใจตัวนี้หรอ ให้พี่สอนไหม พี่สอนได้นะ เออเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายให้ คือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหยิบชี้มาถามพี่ได้ พี่ช่วยสอนให้เราได้ น้องเข้าใจไหมว่าจังหวะที่จะเอาผู้แทนประเทศอะหลายครั้งหลายคราวอะมันคือความที่ทุกคนก็แข่งกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่พี่เจอจากพี่สกอตมาในวันนั้นอะเขาเสนอช่วยสอนพี่โดยที่เขาไม่ได้หมายเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันเป็นการแข่งกันอะพอไปถึงวันสอบนะครับพี่ก็ทำข้อสอบออกไปนะครับโอ้โหคัดผู้แทนประเทศเนี่ยเป็นการสอบที่หนักสุดครับเนื่องจากว่าน้องมีเวลาสอบแค่วัน2วันนะครับแต่หัวข้อมันนี้เป็น20อะน้องสอบมาแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มอะสอบ10ชั่วโมงอะสอบ สอบทีละวิชาผ่านไปผ่านไปครับไปถึงชุดหนึ่งหัวข้อเขียนหน้ากระดาษ biostat พี่แบบ biostat อย่างนั้นเหรอ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาทำครับโอ้โห ยากโคตรยากเสร็จ biostat มันจะมาเป็น combo หน้าต่อไปครับ problem solving in plant กูแบบ แย่อีกแล้ว ก็สอบเสร็จออกมานะครับทุกคนก็โอ้เชี่ยแบบวิญญาณหลุดโลกครับ9 โมงถึง1 ทุ่มอ่ะ นะฮะช่วงไม่กี่วันต่อมานะครับเขาก็จะประกาศผลแหละนะครับแต่ว่าจังหวะสอบเสร็จเนี่ยนะครับทุกคนก็มาถ่ายรูปรวมกันนะครับคือทุกคนในค่ายเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องสอบนะครับออกมาคุยกันแบบฮาๆเลยแบบมันเป็นภาพที่แบบเด็กมหิดลวิทยานุสรณ์น้องอินช์น้องคิมอย่างเงี้ยก็แบบเฮฮานั่งคุยนั่งเมาส์กับเด็กแบบต่างจังหวัดแบบเนี่ยมานั่งคุยกับเด็กโคราชเด็กอุบลแล้วแบบเด็กภาคใต้ก็แบบเฮฮากับเด็กกรุงเทพทุกคนในค่ายอ่ะมันกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเว้ยมันเป็นค่ายที่สุดท้ายแล้วมัน unify คนเก่งจากทั่วประเทศอ่ะให้สนิทกันแล้วความสนิทกันเนี้ยจนถึงตอนนี้ครับพี่จบออกจากค่ายเนี้ยมา4 ปีแล้วแต่ทุกวันเนี้ยเพื่อนพี่ในค่ายทุกคนอ่ะเราก็ยัง keep contact กันอยู่นะอันนี้คือความประทับใจของค่ายสสวทนะสุดท้ายนะครับเขาก็ประกาศผลสอบผู้แทนประเทศออกมาครับคนที่ได้ตัวแทนประเทศนะครับมีอยู่ประมาณ4คนนะครับคือเขาจะคัดจาก44คนเนี่ยเขาจะคัดเหลือ4คนเท่านั้นนะครับ4คนเนี้ย คือคนที่เก่งมากๆในค่ายนะครับเก่งมากๆจริงพี่พูดชื่อไปน้องอาจจะไม่รู้จักนะครับคือมีบัคมีดานะครับมีปาริสนะครับคือเป็นเด็กมหิดลเด็กเตรียมอุดมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับคือพี่สกอต พี่สกอตเด็กเทพศิรินทร์คนนั้นแหละครับที่วันก่อนสอบเขาสอนพี่คือพอผลสอบออกอ่ะมันมีแต่คนแบบแสดงความยินดีด้วยกันครับ4คนที่ออกมาถือว่าเป็น4คนที่เหมาะสมจริงๆแล้วพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วย น้องเห็นไหมว่าค่ายคัดผู้แทนประเทศสอนพี่อย่างหนึ่งคือยิ่งให้มันยิ่งได้ <laughs> ยิ่งเราให้มันก็มีแต่ได้อะครับที่สำคัญคือเวลาให้อะคือให้โดยไม่หวังผลครับเหมือนที่พี่สกอตได้มอบให้พี่อันนี้คือความสวยงามของการแบ่งปันและการแชร์ในค่ายคัดผู้แทนประเทศตรงนี้นะครับประสบการณ์ความทรงจำทั้งหมดนะครับตั้งแต่ค่าย1ค่าย2ค่าย3ค่าย4มันเป็นความทรงจำที่แบบยังฝังมาจนถึงทุกวันนี้ครับ